มาดูกัน เวลาเราเขียนเราต้องเขียนรูปร่างให้ถูกก่อนนะครับ FeCl2 เนี่ยรูปร่างต้องเป็นยังไงครับ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ต้องมีขั้วไปทางคลอรีนถูกไหมครับ นะ ครับรูปร่างก็คือมุมงอนั่นเอง นะครับอ่ะอันละ 1.25 8 อันก็10 คะแนนนะ CH2Cl2 เมื่อกี้เพิ่งทำในแผ่นนั้นเลยนะ เฮ้ย บางคนอะตอมเรียงไม่เหมือนพี่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่รู้ว่าชี้ไปทางไหนก็พอ มันจะมีขั้วไปทางคลอรีนถูกไหมครับ ถ้าเกิดคลอรีนคนอื่นอยู่ฝั่งไหนก็ไปทางนั้นนะ นี่คือทรงสีหน้า ถัดมา IF5 เนี่ยแหละปาร์คที่บอก I มีอยู่7เวเลนซ์ใช้ไป5เหลือ1คู่ ต้องเข้ารูปร่างไหนครับ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมถูกไหม ถูกไหมครับ เนอะมีขั้วก็คือไอ้4อันล่างเนี่ยเป็นฐานนะหักล้างกันหมดมีขั้วดึงขึ้นข้างบนถูกไหมครับ ต่อมา SOCl2 เมื่อกี้ก็เน้นอยู่เนี่ยพี่บอกเอาตัวแปลกๆเนี่ยจำได้ไหมที่พี่เน้น เนี่ย มันก็มีขั้วลงมาข้างล่างถูกไหมเพราะ EN มันสูงทั้งหมดเลยข้างล่างข้างบน EN ต่ำนะครับอันนี้ก็อะไรนะพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเอ้ยฐานสามเหลี่ยม อันนี้อะไรนะพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ถัดมา PH3 พี่ต้องเขียนอย่างนี้ไม่งั้นไม่สวย ก็มีขั้วขึ้นข้างบนถูกไหมครับเพราะ PEN สูงเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม CH2O เป็น สามเหลี่ยมแบนราบ แต่ไม่หักล้างก็คือต้องดึงขึ้นข้างบนถูกไหมครับ KrF2 เนี่ย คู่เดียวๆ3คู่เนี่ยครับมันทำให้กลับมาเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมถูกไหมมันก็จะไม่มีขั้วถูกไหมครับ เป็นเส้นตรง XeO2F2 หักล้างเฉพาะ O แต่ F ไม่หักถูกไหมครับ เนื่องจากเป็นไม้กระดก มีขั้วลงมาด้านล่าง โอเคไหม ได้กี่อันครับ
เริ่มเขียนรูปชื่อ รูป
เรารู้ไหมล่ะว่าชื่อถูก ไม่ถ้าเกิดรูปร่างถูกชื่อมันก็ถูกอยู่แล้ว
ไม่ได้เขียนชื่อ
ไม่เป็นไรรูปร่างถูกชื่อมันถูกเพราะเรา
ทิศผิด
นะ คิดผิด
รูปร่างถูก
รูปร่างถูกแต่เขียนชื่อผิด
ทิศผิด
นะ
ทิศ
อ๋อทิศผิดไม่ได้ครับเพราะทิศสำคัญ รูปร่างถูกชื่อผิดไม่เป็นไรชื่อไม่มีชื่อไม่เป็นไรเพราะว่าณวันนี้ ชื่อกับรูปร่างเราจำได้อยู่แล้ว แต่ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราจะจำได้แต่รูปร่างแต่ชื่ออะไรบางทีไม่แม่นแต่ตอนนี้ชื่อรูปร่างมันเป๊ะแล้วอ่ะพี่เลยไม่วัดตรงนั้น จริงๆในคำสั่งก็ไม่ได้บอกให้เขียนชื่อหรอกแต่พี่บอกให้เขียนไปเพราะว่ามาในกรณีพิเศษบางคน รูปร่างหนึ่งชื่ออีกชื่อหนึ่งซะงั้น นะครับ โอเคนะได้กี่อันครับนับคะแนนนะข้อบน เดี๋ยวข้อล่างนี่ข้อนี้นานนิดนึง มาดูนะครับ S กับ O S กับ Cl Cl กับ O ใคร EN ต่างกันมากสุดครับ ใคร EN ต่างกันมากสุดครับ คู่ไหน EN ต่างกันมากสุด คู่หนึ่ง SO SCl ClO เขาได้เรียงจากมากไปน้อยใช่ไหมครับที่แน่ๆ Cl2O อะครับ ต่างกันน้อยเพราะว่าอะไร O กับ Cl มันสูงทั้งคู่ใช่ไหมครับ ไอ้ข้างหน้าเนี่ย S กับ Cl กับ S กับ O ใครต่างกันมากกว่า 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 S กับ O ต่างกันเท่าไหร่ Cl S กับ Cl ต่างกันเท่าไหร่ งงที่พี่พูดไหมครับ คือ O มันอันดับ2ตารางธาตุใช่ไหม นายก็ดูสิว่า O เก่งกว่า Cl ทั้งคู่มาเจอ S งั้นใครต่างกันเยอะกว่า SO ต่างกันเยอะกว่าถูกไหม แล้ว SCl ต่างกันรองลงมา แล้ว ClO ใกล้กันเพราะว่า ClO มันฝีมือใกล้เคียงกันในการดึงอิเล็กตรอนใช่ไหมดูเป็นไหมอย่างนี้ ดูไปแล้วนะเหมือนกับความเก่งอ่ะ ไอ้ที่หนึ่งกับที่สองคะแนนก็ไล่เลี่ยกันผลต่างก็น้อยใช่ไหม มาดูมุมครับ ไอ้ SO2 เนี่ยเป็นอย่างนี้ถูกไหม เป็นมุมงอหนึ่งคู่โดดเดี่ยว SCl2 จะเป็นมุมงอสองคู่โดดเดี่ยว Cl2O จะเป็นมุมงอสองคู่โดดเดี่ยว สรุปแล้วมุมพันธะเนี่ยไอ้ SO2 ต้องมาก่อนถูกไหมเพราะมันน้อยกว่า120หน่อยนึง แต่อันนี้มุมรูปร่างเดียวกันครับต้องดูว่าอิเล็กตรอน ของใครอกันอยู่ตรงมุม ใกล้มุมมากกว่า SCl2 เนี่ย อิเล็กตรอนอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในอยู่นะอยู่ใกล้มุมอยู่ไกลมุม อยู่ไกลใช่ไหมครับเพราะคลอรีน EN สูงกว่า S งงไหมครับ SCl2 เป็นอย่างนี้ อิเล็กตรอนไปอยู่ไกลมุมงั้นมุมจะแคบสุดเลย แล้ว Cl2O อิเล็กตรอนอยู่ใกล้มุมมุมจะกว้างกว่า นี่ คำตอบไม่เหมือนกันเห็นไหม
ถูก
นะ
ถูก
ครึ่งหนึ่งดีครับ ได้ 1.25 อันละ 1.25 ลงมาเป็น 2.5 มาดูข้อ 3 ก่อนก็ได้อ่ะ H2S ความแรงขั้วอ่ะ H ไฮโดรเจนกับซัลเฟอร์ไฮโดรเจนออกซิเจนไฮโดรเจนคลอรีนคู่ไหนเอียนต่างกันมากสุดครับ ฮะ ไฮโดรเจนกับ ออกซิเจนสิครับเพราะไฮโดรเจนมันเป็นตัวบ๊วย นะ เรามาไฮโดรเจนกับซัลเฟอร์ถูกไหม แล้วไฮโดรเจนกับคลอรีนเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งดิ
ข้อหนึ่ง
ไฮโดรเจนกับคลอรีนก่อน แล้วค่อยมาไฮโดรเจนกับซัลเฟอร์เพราะซัลเฟอร์ก็เป็นตัวที่บ๊วยสุดในบรรดา O Cl S ถูกไหมครับ มุมพันธะครับมาดู H2S เป็นมุมงอ2คู่โดดเดี่ยว H2O เป็นมุมงอ2คู่โดดเดี่ยว HCl เป็นเส้นตรงถูกไหม ไม่มีมุมด้วยซ้ำเพราะมันเป็นเส้นตรง งั้นเราไม่ต้องเรียง HCl เพราะมันไม่มีมุมมันแค่2อะตอมมุมเกิดจากจุดกี่จุดครับ มุมเกิดจากจุด3จุดอันนี้มีแค่2อะตอมมีมุมไหม ไม่มีนะครับงั้นไม่ต้องไปเรียงมันนะครับไม่ต้องไปเดา ดูนี้อิเล็กตรอนอันไหนออกันตรงมุมมากกว่าครับระหว่าง S กับ O ถ้า O หรือ S อิเล็กตรอนจะไปอัดกันตรงมุม O สิครับในดูภาพเนี้ยอย่างนี้ใช่ไหมกับอีกอันหนึ่ง O อย่างนี้ถูกไหม พี่ถามว่าไฮโดรเจนเหมือนกัน O กับ S ใคร EN สูง งั้นอิเล็กตรอนมันจะไปอัดกันตรงนี้ มากกว่าตรงนี้ มันก็เลยงั้นมุมพันธะของ H2O ต้องมากกว่า H2S เคป่ะนะไม่ต้องให้ CL มาสอบนะ ถ้าอาจารย์ให้เขียนไว้อาจารย์อาจจะงงอะไรเนี่ย มีมุมได้เหรอ2จุดมี2จุดไม่มีมุมนะครับ ต่อมามาดูข้อ2 NH3 มาดู N กับ H P กับ H แล้วก็ N กับ Cl ใครต่างกันมากสุด EN N กับ N กับ H สิครับ พี่ถามต่างกันมากสุดไง แล้วก็ P กับ H ใช่ไหมครับเราค่อยมา N กับ Cl เพราะว่าอะไรครับ N กับ Cl อ่ะมันสูสีสูดีกันเลยนะที่3กับที่4ใช่ไหมครับมันจะสูสีกันมากส่วนไฮโดรเจนอ่ะบ๊วย ใช่ไหมครับที่3กับบ๊วยเนี่ยต่างกันเยอะสุดถูกไหมครับงงที่ไม่พูดมั้ยไอ้ตรงสภาพความแรงขั้วไม่งงละแต่ไอ้มุมเนี่ยมาดูรูปร่างกันครับทั้งหมดเนี่ยรูปร่างเดียวกันเลยคือแบบนี้ เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมทั้ง3ตัวที่ถามว่าใครอัดตรงอะตอมกลางมากสุดอิเล็กตรอนตรงไหนของตัวไหนอัดตรงกลางมากสุดครับ NH3 ถูกไหมจะอัดกันมากสุดมุมก็จะกว้างสุด ลองมาคือ PH3 แล้วมาเราเป็น NCl3 เพราะว่า Cl มัน EN เริ่มสูงแล้วสูสีกับคลอรีนก็จะดึงอิเล็กตรอนออกมาห่างมุมมุมก็จะแคบลงแคบลงนิดนึงถูกไหมครับ อันนี้จะเหมือนกันเห็นไหมว่ามันไม่มีอะไรตายตัวอาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะครับเราอย่าไปยึดติดกับมันว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต่อมา Cl กับ O O กับ S H กับ O ใครต่างกันมากสุดครับ H กับ O ต่างกันมากสุดใช่ไหมครับใครต่างกันน้อยสุดครับ เอาแล้วนี่ยากแล้วที่1กับที่2 O กับ F ที่1กับที่2ที่2กับที่3ตายแล้ว เอาตารางธาตุขึ้นมาดูสิครับ แล้วเราจะรู้ว่าใครต่างกันมากสุดไอ้ตรงตาราง EN น่ะ ไอ้หน้านี่ เตรียมดูหน่อย F เท่าไหร่ครับ F 4.0 O เท่าไหร่ครับ O 3.5 Cl 3.0 อ้าว สวยแล้ว ต่างกัน 0.5 เท่ากันเนาะ เราจะให้ใครมีขั้วมากกว่า ความแรงของขั้วนะครับ เดี๋ยวก่อน ยังไง F มันที่1เนี่ยครับมันมากกว่าอยู่แล้ว นะเป็นแบบนี้ไป ที่1มันเหนือกว่าอยู่แล้วความเป็นที่1ต่อมามุมพันธะ
VO 2
ฮะ ใช่ปะ
2
OF 2อ๋อ FO 2ถัดมา มุมพันธะดูรูปร่างก่อนครับรูปร่างเดียวกันหมดเลยครับมุมงอ2คู่ต่อเดียว พี่ถามก่อน อะตอมกลางตัวไหนดึงอิเล็กตรอนไปอัดอยู่ตรงมุมมากสุดครับต้า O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  ทุกตัวเลย ในกรณีที่อะตอมปลายเป็นใครถึงจะมุมกว้างสุด
H
ฮะ
2
H2O มุมจะกว้างสุดเพราะอิเล็กตรอนเฮ้ย อิเล็กตรอนไปออยู่ตรงมุมใช่ไหมครับ ถัดมาใครดึงอิเล็กตรอนคืนไปได้บ้าง Cl ถูกไหม
อืม
ดึงอิเล็กตรอนไปได้บ้างแต่ถ้าเป็น OF2 เนี่ยอิเล็กตรอนทั้งหมดถูกดึงไปที่ฟลูออรีนหมดเลยใช่ไหมครับมุมก็จะแคบเลย เราเห็นภาพนะไม่งงนะ รู้ยังว่าทำไมถึงผิด หลุดไปตอนนั้นนะที่นายนั่งก้มๆอ่ะนะหลุดตรงนั้นนิดเดียวเองนับคะแนนครับ นับใส่มาครับ20ได้เท่าไหร่ นับต้องนับไว้นะจดไว้แล้วใกล้สอบมาดูดีว่าเป็นไง